แต่งหน้าอย่างไรนะคะ ให้ดูปังๆต้อนรับตรุษจีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะนัทก็จะแต้มเป็นจุดๆอย่างนี้นะคะบางคนก็จะเกลี่ยๆไปเลย ซึ่งถ้าหากใครมีครีมบำรุงทาสามารถทาครีมบำรุงก่อนได้นะคะ แต่วันนี้ <laughs> หน้าตาไม่ได้ให้หน้าหมวยเลยนะคะ หน้าตานี่น่าเถื่อนมากนะคะ บอกเลย แล้วเรามาดูกันค่ะว่าแต่งยังไงนะคะ ทาหน้าเสร็จแล้วอย่าลืมทาคอนะคะ เดี๋ยวหน้ากับคอจะสีไม่เท่ากันนะคะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะชุดเราปิดคอเพราะฉะนั้นเราจะแต่งแค่หน้า
เดี๋ยว เพราะว่าบางทีนะคะ บางคนเดินมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะว่าโอ้ไปแต่งหน้ายังไงมาอย่างเงี้ย หน้าเด่นมาตั้งแต่100 เมตรเลยนะคะ อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ ถ้าหากใครที่เป็น อย่างตอนนั้นเนาะมีปัญหาในเรื่องของรอยสิวดำๆแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้รองพื้นอ่ะปิดทับไปได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะลงเป็นตัวแป้งปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ปิดทับเข้าไปนะคะ เราจะกดนะคะ ใช้วิธีการกดเพราะว่ามันจะได้แน่นๆนะคะ แต่งหน้าเป็นคนชอบแต่งหน้าครั้งเดียวจบเลยอยู่ได้ทั้งวันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มเขียนคิ้วกันนะคะ โดยส่วนมากเนาะ ถ้าใครผมสีดำอ่ะแนะนำเป็นคิ้วสีน้ำตาล มันจะได้ตัดกัน ถ้าหากว่าเอาคิ้วสีดำอ่ะมันจะดูหน้าดุแล้วก็เข้มจนเกินไปนะคะ คิ้วนะคะ เราจะเขียนคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะ ยิ่งคมได้ยิ่งดีนะคะ ยิ่งหนายิ่งซับเยอะอย่างนี้รับซับดีมากนะคะ ผมเพลาอยู่หน้าผากอย่างเงี้ยค่ะ อย่าให้ผมแบบเขาเรียกว่า อะไรนะห้อยลงมา <laughs> เปิดขึ้นไปค่ะ
เป็นหัวเหง
เราจะเปิดหัวเฮงรับซับกันนะคะ จากนั้นนะคะพอเราเขียนเสร็จเนาะเราก็จะมาปัดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คิ้วเราดูแข็งจนเกินไปนะคะ เราจะให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็เขียนคิ้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาจะคัดเบ้าตากันต่อนะคะคัดยังไงคัดเบ้าค่ะ
คัดเป้าเนาะ
คัดยังไงให้เด่น คัดยังไงให้ดูหมวยนะคะ คัดยังไงให้ได้ อั่งเปานะคะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มคัดกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีโทนส้มๆอิฐเนาะ
เพราะ
เพราะว่า
มีโทนเดียว
<laughs> เรามีโทนเดียวนะคะ เปล่าไม่ใช่
ป้าเอาอายแชโดว์
แต่ขนาดไหว้เจ้าเขาก็ยังเอาส้มไหว้เลย
ของใคร
แล้วเราก็ใช้มือเหมือนเดิมค่ะ คัดไปค่ะ คัดไปเรื่อยๆนะคะใครเบ้าตาใหญ่ก็คัดไปเรื่อยๆค่ะถ้าใครเบ้าตาเล็กๆก็กรีดครั้งสองครั้งก็หมดแล้วค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราคัดเบ้าตาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ glitter นะคะให้มันวาวๆนะคะ เรามาดูกันว่าแนทจะใส่สีไหนนะเพราะว่าแนทแต่งสีส้มใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้ นี่ทุกคนวาวมากวาวสุดๆนะคะคิดดูดิถ้าหากว่าอยู่ในนิ้วก็ยังวาวขนาดนี้ใส่ตาแนทจะวาวขนาดไหน <laughs> แล้วบางคนนะคะจะใส่หัวตาเนาะ โอ้ บอกเลยค่ะ โอ้ my god
ทิชชู่อยู่ไหน โอ้ my god ทิชชู่อยู่ไหน
ทิชชู่อยู่ไหน จากนั้นนะคะเรามาคัดเบ้าตาเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมว่าขนาดนี้ก็ยังสวยขนาดนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมากรีดอายไลเนอร์นะคะซึ่งจะทำให้ตาดูเฉียบดูคมนะคะเป็นสาวหมวยมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งตัวแนทหน้าไม่ได้หมวยเลยนะคะเพราะฉะนั้นการกรีดอายไลเนอร์ก็สำคัญนะคะถ้าหากว่าเรากรีดสั้นตามันก็จะดูหมวยๆถ้าหากว่าเรากรีดยาวหน่อยเงี้ยมันก็จะเป็นตาสายฝอไปเลยจะเป็นสายฝอที่ดูหมวยให้ดูนะคะวันนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ สวยยังคะ
ได้แหละไปค่ะไปต่อค่ะ
ไปค่ะไปต่อค่ะเวลาเรามีจำกัดนะคะทุกคนเหลืออะไรคะตอนนี้เหลือดัดขนตาค่ะ
เอา
<laughs> แล้วก็แต่งไปลืมไปนะซึ่งปกติเวลาแต่งหน้า จะไม่ค่อยแต่งเป็น step เท่าไหร่เนาะนึกอะไรได้ก็แต่ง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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเนื่องในวันนี้เราจะต้องมาเป็นอหมวย เราต้องมาแต่งให้ดูเนาะรู้สึกเขินๆในไอนิดนึง ปัดแล้วนะคะทุกคนเราจะใช้เป็นสีดำนะคะ ขนตาฟุ้งมากชอบมากค่ะทุกคน และแล้วเราก็มาปัดแก้มกันนะคะ แก้มนะคะในเมื่อว่าเราแต่งหน้าเป็นโทนส้มเนาะแก้มเราจะเป็นสีส้มก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสีน้ำตาลก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้ดูเข้ากันนะคะกับคล้ายๆกับชุดเนาะเราจะไม่ใช้สีแดงแป๊ดหรือว่าสีชมพูไปเลยนะคะ นี่ เอายังแดงยัง
แดงแหละ
แดงแหละแดงเกินด้วยแหละ แล้วดูมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นนะคะ แล้วค่ะเราก็จะเติมปากกัน ถ้าใครปากแตกนะคะกรุณาทาวัสลีนก่อนนะ <laughs> เพราะว่านางแบบตอนนี้ก็ค่ะขาดวัสลีนมากเลยค่ะช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ เราก็จะทาปากนะคะ ทาเข้าไป ถ้าใครปากคล้ำเอ้ยทาเลยค่ะทุกคน ถ้าใครปากคล้ำนะคะแนะนำให้ใช้ลิปสติกสีนูดทาก่อนแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะทาพวกสีแดงสีอื่นทับมันจะทำให้สีปากเราดูเป็นสีลิปนั้นจริงๆจะไม่เพี้ยนนะคะ อยากจะกูรูเนาะขนาดตัวเองแต่งหน้ายังขนาดนี้ ใครเจ็บก็เม้มก่อนนะคะ
You know mem
<laughs> เม้มปาก
You get ใช่ไหม
เข้าใจบอ ไปแล้วนะคะปากเราจะต้องมีรูปเป็นประกับด้วย
เอาหมวยปากเจอ
ใช่ค่ะ ไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์บอกเลย
ใหญ่อยู่แล้ว
มันใหญ่อยู่แล้วนะคะ และแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะมาดูกันว่าหน้าแมทตั้งแต่ตอนแรกกับตอนปัจจุบันเป็นยังไงนะคะซึ่งคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ดูนะคะดูขำๆดูเล่นๆได้นะคะวิจารณ์ได้ค่ะเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ
รุนแรงมากวิจารณ์
<laughs> ค่ะก็สำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ